บางคลิปแม่แจ๋วก็พูดทั้งภาษาไทยภาษาอีสาน เว้าทั้งภาษาถิ่นบ้านเฮาเนาะค่ะ ซุมื้อนี้มีการส่งเสริมภาษาถิ่น ภาษาญ้อ ภาษาผู้ไท ภาษากะเลิงค่ะ แล้วก็ภาษาใต้ ภาษาเหนือ เขาเจ้าส่งเสริม แต่ก่อนนี่มีการเหยียดกันอยู่เด้ <laughs> อันเว้าไทยบ่เป็นแน่นี่ก็บ่อยากเว้านำ เพิ่นว่า จ้ะ เป็นเว้าแต่ภาษากลางว่าซั่นเด้ บัดนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่ บัดนี้เว้าไทยเบิด ภาษาอีสาน ภาษาถิ่นก็บ่ฮู้จัก มันต้องฮู้จักไปหมดค่ะ อยู่ขอนแก่นไหม ว่าซั่น อยู่ขอนแก่น เอา คือบ่เว้าลาว เพิ่นว่า พูดลาวก็ได้ พูดอีสานก็ได้ พูดไทยก็ได้ อันคนอีสานสิเอิ้นตัวเองว่าลาวเด้ค่ะ สิเอิ้นตัวเองว่าลาว เพราะอยู่ในอาณาจักรล้านช้างนำกัน กับฝั่งทางอันพี่น้องเพื่อนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ สิเอิ้นตัวเองว่า เวลาเว้า เว้าลาว อันกินลาวๆ แบบลาวๆ แบบลาวๆ มันแบบใด ซั่นเด้ค่ะ บัดนี้คันว่าใส่ปลาแดก ภาคกลางเพิ่นก็กินปลาแดกคือกัน กินปลาร้าเหมือนกัน ยาวไปฮอดต่างประเทศพุ้น มื้อหนึ่งแม่แจ๋วเบิ่งคลิปเนาะ เอ้า บ่ได้เฮ็ดแต่ปลาแดกบ้านเฮา การถนอมอาหารนี่ เกลือแหมค่ะ ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแหม พุ้นแหมค่ะ ทางสวีเดน นอร์เวย์ เขาเจ้าก็มีหมักเกลือ ใส่ปลาแดก อันเฮ็ดคือปลาแดกนี่ล่ะ อยู่เกาหลีก็มีค่ะ ปลาแดกเกาหลีแม่แจ๋วก็กินมาแล้วจ้ะ เพิ่นก็ใส่เกลือ เกลือหมักนี่ล่ะ หมักบ้านเฮา หมักหลายเดือนแหน่จั่งซี้นะ บ่แม่นใส่แล้วกินโลดคาวตายซั่นตั๊วเนาะ <laughs> หมักหลายเดือนแหน่ค่ะ แล้วเพิ่นก็เอามากิน ซั่นเด้ อันนี้เว้าถึงว่าวัฒนธรรมการกินสิคล้ายๆ กัน คือส้มผักบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ อันเกาหลีเพิ่นก็ว่ากิมจิเนาะ ก็วิธีการเฮ็ดก็อาจจะบ่คือกันปานใด ก็คือกัน เอาข้าวเฮ็ดให้มันส้มคือกัน เขาเจ้าก็ต้มข้าวทางพุ้นก็ได้ ทางเฮาก็เป็นข้าวหม่าแหน่ เป็นข้าวสารแหน่ จั่งซี้ค่ะ ห่าลางอัน บัดนี้หน่อไม้ส้ม บางอันเพิ่นก็ว่าหมักแต่ใส่น้ำซื่อๆ บ่ต้องมาใส่ข้าวใส่หยังให้มันส้ม ใส่แต่น้ำมันก็ส้ม หมักแต่มันก็ได้กินก็ส้มคือกัน พะนะอีกเด้ค่ะ เพิ่นเอาใส่บั้ง อันเว้าเรื่องการถนอมอาหาร วิธีเฮ็ดแต่ละวิธีก็มาแชร์ใส่กัน เบิ่งแล้วคล้ายๆ กันอยู่ค่ะ คล้ายๆ กันเนาะค่ะ เว้าเรื่องอาหารการกิน คันสมัยก่อนมันบ่มีการ คันว่าฮ้อนหลายจั่งซี้ อันก็มันบ่มีตู้เย็นเนาะค่ะ สมัยแม่แจ๋วเป็นเด็กน้อยแล้วบ่ต้องก่อนดอก สมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ บ่มีตู้เย็น ไฟฟ้าก็บ่ฮอด มีแต่อนามัย อันคันอยู่บ้านสะอาดกับแม่แดง แม่ทองเยือน ราชาวงศ์นั่น อันนามสกุลละวงศ์บุญชา วันนามสกุลเก่าบ้านโนนคูนเนาะ อันก็เห็นแต่ลาวอันไปลักกินน้ำแข็งลาวอยู่เด้ ลาวให้กินอยู่เนาะ น้ำแข็งอันตู้เย็นเพิ่นน้ำมันก๊าซแหมค่ะ ตู้เย็นน้ำมันก๊าซเพิ่นเอาไว้ อันลักเอาเซรุ่ม ฉีดกันงูติ นั่นล่ะ อันนี้ก็เว้าถึงการวิวัฒนาการเนาะค่ะ ฮอดมื้อนี้ก็ โอ้ย ตู้เย็นบ่อึดบ่อยากแล้วเนาะ แต่กี้บ่มีค่ะ การถนอมอาหารก็สิเป็นการย่างปลาแหน่ หมักปลาแหน่ คันโดนหลายได้หลายเดือนก็เฮ็ดปลาแดกแหน่ ปลาย่างก็ได้โดนคือกันจ้ะ บัดนี้วัฒนธรรมการกินทุกภาคทุกชาติ คล้ายกันค่ะ มีส่วนเหมือนๆ กันเลยนะคะ โดยเอาธรรมชาติมาปรุงมาแต่งกันเนาะ มื้อนี้คุยกับแม่แจ๋วสาวขอนแก่น ยายแจ๋วเนี่ยล่ะจ้า นั่งคุยกัน แม่แจ๋วก็เฮ็ดอันคลิปเรีล คลิปสตรีมค่ะ หน้าที่ครีเอเตอร์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เนาะค่ะ แม่แจ๋วท่องเอาตั๊ว อย่าลืม <laughs> แต่ปกติก็เฮ็ดอยู่แล้วจ้า นี่ล่ะ คันคลิปสตรีมก็ว่ายาวแหน่ คันแม่แจ๋วบ่ค่อยได้ถ่ายทอด เป็นหยังจั่งบ่ได้ถ่ายทอดบัดทีนี้ บ่ได้ถ่ายทอดเพราะว่าเน็ตมันบ่อันเสถียรเนี่ยแหมค่ะ ถ่ายทอดยามใดเน็ตบ่เป็นก้าวแหม นั่นล่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายซั้นเด้ แม่แจ๋วก็อัดแต่คลิปสตรีมนะคะ เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปสตรีมไว้โลด มันดีอยู่ ว่าซั่นว่า เอา ก็ลองเบิ่งเนาะ